One kid, that's okay. If they have no kids, that's okay. I don't know. It's just like I have to look
อืม
and say it has to click when I look. I look and say, yeah, that's good.
อ๋อ ก็คือเขาอยากได้คนที่แบบว่าเขาดูแล้วคลิกกันน่ะค่ะ คลิกกันมีลูกคนหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
ค่ะ
อืม
Like sometimes I see very beautiful woman and I look and I say, oh, she crazy. So no, no,
คือถ้าสวยแต่ว่า
no.
crazy แบบนิสัยแบบคนละอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ากันไม่ได้ก็ไม่เอา
My
Crazy คือเป็นไงลูก
คือเขาเคยเล่าให้ฟังว่าเขาเคยคบผู้หญิงไทยแล้วก็พาไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็พาไปดูร้านอาหารปรากฏว่าพอพาไปดูร้านนี้ผู้หญิงก็โอ้ไม่เอาไม่ชอบไปอีกร้านโอ้ไม่เอาไม่ชอบไปอีกร้านโอ้ไม่เอาไม่ชอบอะไรเงี้ยคือมันแบบค่อนข้างจะเข้ากันยากเพราะว่าเลือกมากหรือว่าจู้จี้มากอะไรเงี้ยเกินไปเขาก็เลยบอกว่าแบบประเภทเหมือนกับ crazy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ต้องแบบพอคือนิสัยเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือถ้าสวยอย่างเดียวแต่เข้ากันไม่ได้ก็ไม่เอาก็คือต้องแบบเข้ากันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนิสัยไปกันได้อะไรเงี้ยแล้วแบบเขาเคยเล่าว่าแฟนคนเก่าของเขาอะสวยมากเลยเขาเกือบจะแต่งงานแล้วแต่ปรากฏว่าผู้หญิงค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจแบบวันไหนที่เขารู้สึกว่าเป็นวันที่ไม่ดีของ